เลือดล้างหน้าเด็กมีทุกเดือนไหมคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเภสัชนัจจี้ก่อนเขียนถามใต้คอมเมนต์นะคะ หนูเข้าใจว่าเลือดล้างหน้าเด็กคืออะไรคะ คือเมื่อไข่กับจีกะเขาปฏิสนธิกันกลายเป็นตัวอ่อนเนาะ เหตุมันจะเกิดบริเวณท่อนำไข่หรือปีกมดลูกนะคะ เขาจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปฝังตัวบริเวณตัวเยื่อบุโพรงมดลูกที่มันหนาตัวขึ้นนะคะ เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน แล้วเขาคาดว่าตอนที่ตัวอ่อนเนี่ยไปฝังตัวเนี่ย มันจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางส่วนเนี่ยถูกทำลาย มันก็จะกลายเป็นเลือดไหลออกมา เขาถึงเรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กนะคะ จะเกิดขึ้นตอนที่หนูจะท้องค่ะลูก เพราะว่าถ้าหนูท้องแล้วหนูไม่เป็นเมนแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยคนที่ท้องค่ะ มีเพียงแค่ไม่เกินสามสิบคนเท่านั้นนะคะ ที่มีเลือดล้างหน้าเด็ก มันจะเป็นเลือดปริมาณน้อยๆนะคะ ออกมาก่อนประจำเดือนมาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ และถ้าตัวอ่อนไม่ฝังตัว ไอ้เยื่อบุโพรงมดลูกตัวนี้ค่ะ มันก็จะสลายตัวกลายเป็นประจำเดือนค่ะลูก เอาใหม่ดีๆ